สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ กับงานประจำของฝรั่งนะคะ งานประจำของฝรั่ง ดูสิว่าเขาจะทำอะไรนะคะ <laughs> งานประจำตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะ5 โมงกว่าแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของแกนะคะ แกจะติดใจที่นี่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้มาอยู่ประจำเลยนะคะ จะอยู่ ถ้าคุณป้าสายเปรี้ยวเรียนจบก็จะอยู่นอร์เวย์ครึ่งหนึ่งอยู่เมืองไทยครึ่งหนึ่งนะคะ เราวันนี้เราก็มา ให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็มาดูเขา ทำ รากฐานบ้านของเราด้วยนะคะ โดยรถประจำตำแหน่งของคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ไปดูวิถีชีวิตกันนะคะว่าคุณป้าสายเปรี้ยวก่อนกลับนอร์เวย์นะคะพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพแล้วนะคะ วันที่ 12 แล้วก็จะบินกลับนอร์เวย์นะคะ ไปเจอกับความหนาวเย็นนะคะ-10 กว่าองศาหรือ 20 องศานะคะ ปีนี้หนาวมากๆเลยนะคะ เป็นสถิติใหม่นะคะ ในรอบ 20 ปีนะคะ ของ หิมะตกก็เยอะ อากาศก็หนาวมากๆเลยนะคะ ที่ออสโลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของรอบๆนะคะ รอบๆบ้านของเรา ความสุขเล็กๆ ดูสิคะบรรยากาศไม่ให้หลงไหลได้ไงเนาะ บรรยากาศไม่ให้หลงไหลได้ไง ติดคลองอีกนะคะคลองข้างหลังอีก แล้วก็นี่อีก เนาะ วัวควายกินหญ้า เสียงนกร้อง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อยู่ไกลถนนรถก็ได้ยินเสียงนิดหน่อยนะคะ ตะวันค่ำลงเดินจกทงและย่างเลาะบ้านฝันนะ เสียงนกเสียงกา ตะวันค่ำลงคลองธรรมชาตินะคะ จะมีทางรถเลี้ยวไปตามนี่นะคะ ไปถึงนู่นเลยนะคะคลองธรรมชาติของเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็น ขยะอยู่นะคะเขายังไม่ได้เก็บนะคะทุกคน อาจจะดูไม่สวยตาไม่งามตา ดอกไม้ดูสิเมื่อก่อนสวยมากเลยนะคะทุกคน ก่อนสวยมากเลย ปีนี้ไม่ได้ดูแลเขา ตอนปลูกใหม่ๆโอ้โหสวยปลูกรอบสระนะคะ สระแล้วกว้างมากๆเลย ใกล้จะถึงเวลาเราจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวบอกจะมาอัปเดตหลัง1อาทิตย์นะคะ ก็อาทิตย์กว่าแล้วนะคะทุกคน ก็ยังไม่ได้เทคานนะเพราะเขาหยุดช่วงปีใหม่นะคะ หยุดประมาณ 5-6 วันนะคะ เกือบอาทิตย์ค่ะ ก็เลยต้องหยุด การก่อสร้างไว้นะคะ นี่ก็คือ เตรียม เทคานนะคะ คานก็จะ บันไดขึ้นบ้านเราก็จะ3ขั้นนะคะทุกคน ดูบรรยากาศ บ้านนาของเรานะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาดูสิ คุณผู้ชายก็ให้อาหารปลาทางนู้น รีบๆดูนะคะ ความสุข บอกเมียว่าไงรู้ไหมบอกเมียบอกคุณกลับไปคนเดียวนะฉันจะรออยู่ตรงนี้ <laughs> เมียบอกถ้าฉันขับรถเป็นฉันกลับแล้ว ขับรถที่นอร์เวย์นะคะ ขับรถไปไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะคะคุณป้า ก็ยังมีเรียนหนังสืออยู่นะคะ หลังจากให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็มาเดินเล่น ชมบรรยากาศ ออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะลมเย็นดีค่ะไม่ร้อนเลยนะคะ ดีว่าเรามาช่วงเดือน ธันวานะคะจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มีลมโกกทำให้เย็นสบาย มีลมโกกทำให้เย็นสบายเรามากับลูกของเรานะคะ ลูกของเราก็จะมี2ตัว ตัวนี้น้อง วัดป่าน้องวัดป่าจ้าน้องวัดป่า ไหนน้องวัดป่าขอดูหน้าน้องวัดป่าหน่อย จ๊ะเอน้องวัดป่านะคะน้องวัดป่า น้อง คุณพี่ป่าช้านะ <laughs> คุณพี่ป่าช้ากับน้องวัดป่านี่เขาไม่ให้ ถ้าลูกสาวอยู่ทำได้นะคะเป็นแมวลูกสาวนะคะ เป็นแมวลูกสาวถ้าลูกสาวอยู่ก็ จะใส่ปลอกคอแบบนี้ได้ แต่เขาไม่ยอมให้เราใส่เลยนะคะ เขาไม่ยอมให้เราใส่เลยก็จะข่วนเอาเลย <laughs> ดูสิ น่ารักเชียว น่ารักเชียวจ๊ะเอ๋ นั่น หลังจากนั้นเราก็เดินชม ลมเย็นจริงๆเลยค่ะสดชื่นมากๆเลย ไกลผู้ไกลคน ไกลคนก็ดีอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้เรา ได้อากาศบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ ต้นมะขามต้นนี้ก็ยืนต้นตายนะคะ เราก็จะทำประดับประดาให้เขาสวยงามนะคะ เราพยายามที่จะให้เขายังอยู่แต่เขาก็ไม่อยู่นะคะ เพราะว่าช่วงขุดสระตอนแรกๆอ่ะมันไปสะกิด ที่ไอ้นั่นนะคะ ไปสะกิดตรงรากเขา มันก็เลยทำให้เขาป่วยมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็เลยเอาไม่ฟื้นเลยนะคะทุกคน มันจะฟื้นแต่ก็ไม่ฟื้นโอ้เสียดาย คุณป้าสายเปรี้ยวเป็นคนชอบต้นมะขามมากนะคะ ชอบต้นมะขามมาก อันนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ ล่อแมลงนะคะ ล่อแมลงเราให้ปลานะคะ รูปหัวใจของเรานะคะ รูปหัวใจของเราก็จะป่องๆหน่อย ต้นไม้ของเราก็แห้งเหี่ยวนะคะ ไม่สามารถจะลดได้นะคะ กว้าง กว้างเกิน ไม่สามารถจะลดได้ จ้าจ้าเดี๋ยวไปเมี้ยวเมี้ยวแล้วนะคะ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาแต่ไม่ได้กิน นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นของเรานะคะ วิถีชีวิต ประจำวันที่เราอยู่เมืองไทยนะคะ เราจะให้อาหารปลาของเรานะคะ ความสุขเล็กๆของฝรั่งนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ